นะครับนะฮะต่อไปครับขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
โอ้โหนี่ก็หนุ่มหล่อจากสระบุรี
ครับนุ่มหล่อสาวกรี๊ดนะฮะและไม่ใช่หล่อธรรมดาบินหล่ออีกด้วยเดี๋ยวดู
เดี๋ยวจะหล่อลากดิน
<laughs> หล่อเขาเรียกว่าหล่อลากดิน <laughs> เอาแล้วครับวันนี้ความสะใจนะครับ
T-REX เจ็ดร้อยเอ็กซ์
น้องพัสสุนะครับอ่า
ตัวใหม่ล่าสุด
เป็นช้างตัวใหญ่เช่นเดียวกันนะครับนะขึ้นไปไม่บรรยะบรรยังแล้วครับนะฮะ
โอ้โห ไป
ทางที่จะพยศนะครับ
อ่าข้างหน้ารบกวนรบกวนเดินหลบหน่อยนะครับข้างหน้าครับ
ด้านหน้าอย่าเพิ่งเดินเข้ามาช้างตัวใหญ่อยู่ในอากาศนะครับนะ
อันตรายนะครับ ถอยไปก่อนเลยนะครับด้านหน้าถอยไปก่อนเลยนะครับ
ให้หยุดไว้ก่อนครับนี่นะ
อ่านับบินบินไปครับ
เอาละครับโอ้โหนะฮะดึงลงมาเอ
ดึงลงมา
อเออ
ดึงลงมา
เออ
เออเอ
อีกเอออีก
อ มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น
ไอ้มันต้องอย่างนั้นเลยนะครับน้อง
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
มา เอากลับมาเอากลับมาเอากลับมา เออเอากลับมาเออ
เอ้ ย
นะมันต้องอย่างนี้เอากลับมาดึงลงมาดึงลงมาอย่าให้มันไปไหนให้เอาไว้ตรงนี้เลย
เอาลงมา
นี่ครับน้องพัสุนะครับนักกีฬาที่มีความหล่อดุลากดินเอาละครับดึงอย่าปล่อยไกลผ่อนเชือกนิดนึงดึงเชือกลงมา
เขาจะทำ ไม่ได้หล่อลากดินอย่างเดียวเขาจะหอมาลากดินให้ดู
ม้วนลงมา อ่าครับโอ้โหครับ
อ
อ่าเดี๋ยวเขาจะห่อลากดินนะครับวันนี้เอาละครับ
ื ม โอ้โห
เอบสายตาดีมากเหลือเกินนะครับนะเอามาเอาให้อยู่เอาให้อยู่
ดูความคม เอาไว้อยู่เอาไว้อยู่
เอาให้อยู่เอาให้
อย่าไปไหนไกล
อย่าไปไหนตรงนี้ lower
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
lower lower
โอ้โหเอาลงมาเออ
lower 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 อ่าหายใจนิดนึงเอาม้วนไว้ม้วนไว้น้องเอาแรงแรงเอาแรงแรงม้วนเข้ามา
อืมหายใจนิดนึงหมุนหมุนหมุนไปหมุนไป เอาแรงแรงหมุนแรงแรง
ม้วนมาใกล้ๆม้วนมาใกล้ๆอย่าม้วนไปไกล
มาอย่าไปหมุนไกลกรรมการสายตาไม่ดี
นะครับ ลงมาม้วนลงมาม้วนลงมาม้วนเออ
เออ
เอาอีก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 ม้วนไว้ lower lower
เออเออให้อยู่กับที่ให้อยู่กับที่
lower lower
โอ้โหโอ้โอ้เอ้ย
lower lower เออ lower lower
เออ เออเออ
lower
เออ
เออ ดึงไว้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 เอาหางหางหางแย่น้ำเอาหางมาแย่น้ำไปไหน
ดึงเอาไว้ ดึงเอาไว้
มาใกล้ใกล้มาใกล้ใกล้มาให้แรง
จะไปไหนจะไปไหนกลับมานี่
อ่าอย่าไปไหนไกลผ่อนเชือกเล็กน้อยผ่อนเชือกเล็กน้อย
มากลับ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 มา
เอ อ ดึงลงมาม้วนลงมาม้วนลงมาม้วนลงมามาตรงนี้มาใกล้ๆเอาเข้ามาใกล้ๆอ่าตรงบ่อน้ำนั่นเออเอามากินน้ำเอามากินน้ำเอ
เออ เอามาเอามาข้างหน้าเอามาข้างหน้า เอ อ เออ
อเอ
เออ
อ
อีกนิดเดียว
เออเอ
อีกนิดเดียว
อ เอออีกนิดเดียวอีกยังสูงอยู่
ยังสูงอยู่ ยังสูงอยู่ฝุ่นมาแล้ว
ยังสูงอยู่
ฝุ่นมาแล้ว
ยังสูงอยู่เออ
มันไปไหนน้ำมาลูกแอด
มาแล้วอยู่ตรงนั้น
บ่อน้ำอยู่ข้างหน้า
มีบ่อน้ำตรงนั้นนะครับผ่อนเชือกนิดนึงดึงลงมาม้วนเชือก
อ้า
โอ้โห
ว
โอ้
โอ้ยหลอก
ยต้นปาล์มเอาไว้หลอกอยู่
หลอกมันหลอกอีกแล้วหลอกอีกแล้ว อ
ครับหลอกคนดูอีกแล้ว
ืม โอ้
โอ้ยเออ้
โอ ยโอ
เอ้อ
ยโอ้ย
เออ เออ
โอ้ย
เออ
เอ อมันต้องอย่างนั
เออต้องอ้ย่างนี้เลยน้อง
นมันต้องอย่างนี้
อืมนะครับความสะใจอยู่ตรงนี้เลยนะครับป้าเออเออ
อืมเออ เอออย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้เสียวโว้ย
อย่ามาทางนี้ไปทางนู้น ขอเสียงปรบมือให้กับน้องพระสุด้วยครับ
เออเสียงตบมือเลยครับ
นักบินรูปหล่อนะครับ
มาไกลเชียร์จากสระบุรี
ครับ
เมื่อวานนี้มันหลอกปล่อยวิทยุ
ใช่
มาคุยกับกรรมการ
อ้าววันนี้ลืมปล่อยวิทยุโอ
แม่ ลืม
้